แน่นตึกเลย
ได้
นั่นปึ๊ก เขาเรียกอะไร
ท้องอ่ะไม่ใช่
คนจีนเขาบอกว่าความรู้
ผมรู้
เมื่อวานนี้เห็นนะ
ความรู้อยู่ที่พุง
เราไม่อยู่ที่พุง
เมื่อวานที่เราติวกันเราเน้นไปที่ศิลปะสุโขทัย
นั่นปึ๊ก
เราเน้นไปเรื่องวัดช้างรอบวัดช้างล้อม
เฮ้ยเดี๋ยว เอาลม เอาลมออกหน่อย
เรามีเรื่องของสิงห์ไง
เอออันนี้ดูไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่
บางทีเราก็มีลีโอบ้าง
ดูมันแปลก
เอาลมออกหน่อย
ๆสรุปเมื่อคืนยังไงดีเนี่ย
ฮะ
หลับ
โอ้ก็คือจะตกหมอนอยู่เนี่ย
อ๋อ
ก็เขาชวนเบียร์ก็ไม่กินเลยเขาเลย
ไปแก้วนึงเมื่อคืนมันมึนหัวเลยไม่กล้าไม่อยากกินมาก
ทำไมเห็นบรรยากาศใช่ไหม <laughs> เห็นแล้วไม่น่าสังฆกรรมด้วย
ไม่ใช่เรารู้ว่าถ้ากินแล้วยาวแน่เลย ขอเอาไป
แล้วมึงไม่มาเก็บอ้วกพี่ลูกพี่มึงเลยนะ ปล่อยให้กูสัตว์
ไม่เป็นไรนะถือว่าช่วยกัน
เฮ้ยออกเหรอ
เมื่อวานรู้สึกจะมีวลีโดนด้วยนี่หว่า
ลูกพี่กูออกเหรอ
ที่โอ๋นพูดอ่ะโดนนิ่งมากนะ ถึงแม้เราจะมีน้อย
แต่เราก็มี
แต่เราก็ครบ แต่เราก็มีครบ แล้วรู้ไหมอีนี่ว่าไง
อะไร
พี่ขาพี่มาเอาหนูเลยค่ะ
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
แล้วมึงพูดนี่ด้วย
เออไม่มึงอะพูด
ไม่
เดี๋ยวเหลืออะไรบ้างเนี่ยคราวเนี้ย
จำอะไรบ้างได้ไหมดีกว่าถามว่าจำอะไรได้ไหม
กูบอกให้มึงอ่านกูบอกให้มึงอ่านอีนี่ อ๋อเห็นนะเห็นนะ เราแล้วคุยพี่นาเดียต่อโอ้โหความคิดมันนี่เอง
ชีบงการอยู่ข้างหลังทั้งหมด
แล้วพี่นาเดียมาอย่างเนียนเลยนะเนี่ยพี่คุยกับอาจารย์ชายแล้วรูปนี้ออกแน่